สวัสดีครับมาพบกับบ่าวโหลนครับ วันนี้พาเบิ่งไม้ริมรั้วครับ ต้นโมก ต้นโมก โมกลา จากฮากเส้นน้อยๆครับ ลำเล็กๆ เส้นประมาณส่ำนี้แหละครับ ตอนผมเอาเห็ดนะครับ น้อยๆส่ำนี้ครับ นี่จากรากทั้งหมดนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็ได้มาทด หรือมาสางออกก็บ่จักครับ <laughs> เพราะว่าปลูก ผมตัดเทื่อหนึ่งแล้ว ต้องยอมรับว่าผมตัดเทื่อหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้ แล้วบางต้นผมก็เอาไปขัดกิ่งไว้แล้ว มาเข้าลวดถิ่มไว้แล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันยก ต้องยกฮากมันขึ้นโซ่จักหน่อยครับ ตัวนี้ บางต้นก็มีในคลิป บางต้นก็ยังไม่มีในคลิปครับ ต้นไหนมันใหญ่ซากก็ไว้ซะก่อน คือบอกไปเลยว่ามันเป็นรากธรรมชาติครับ รากของพวกต้นใหญ่ๆนะครับ ที่ผมคัดออก เอามาเฮ็ดต้นไทร เอ้ย เฮ็ดบอนไซครับ ผมได้มาตัดพวกที่ฮากมันลงใส่กระถาง นี่แหละจากรากประมาณส่ำนี้แหละครับ ที่ผมเลือกคัดไป อันนี้ผมก็บ่มีหม่องปลูกแล้วครับ <laughs> รากแปลกๆ ตั้งทิ้งไว้ อันนี้อาจสิบ่เป็นจั่งซี้ครับ มันสิเป็นจั่งซี้อีกแบบหนึ่งอยู่ หมาเหยียบ <laughs> ลูกน้องในบ้านครับ เหยียบ ตัด ขัดกิ่งเอาไว้พอสมควรครับ ที่เราอยากได้ ในกระถางริมรั้วครับ ตัดไว้อย่างเดียวครับ เดี๋ยวค่อยใส่ถาดใส่น้ำ เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง นี่ชุดหนึ่งชุดใหญ่ครับ <laughs> ฮอยหมาเหยียบนี่นะครับ ตอนเอามา เหยียบหักหมดครับ นี่เห็ด เอาขำมาไว้ฝั่งนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นรากโยง ตรงนี้พวกนี้น่าจะเป็นจัดฮากไว้ทางใต้ครับ อันนี้ก็หมาเหยียบ แล้วหมาเหยียบกันครับ มีตายอยู่แถวๆนี้นะ หมาเหยียบ ก็เลยต้องแก้กันไปครับ ต้นนี้กันครับ สุดที่ยังมันตัดครับ เดี๋ยวเบิ่งสุดที่ยังมันตัด อาจสิมีในคลิปหรือไม่มีในคลิป นี่ ถ่ายมือเดียวนะครับ ให้เบิ่ง ให้มันทะลุ ปล่อยมันทะลุออก เดี๋ยวผมต้องตัดตัวนี้ออก ภาพไวๆ นิดหน่อยครับ ตัดก็ต้องเบิ่ง เฮาสิเอาต่ำหรือเฮาสิเอาสูง ถ้าเอาสูงเฮาต้องเผื่อตาไว้จักหน่อยครับ มันสิมีตาอยู่นี่ ไม้ตาเนี่ยครับ ถ้าบ่เผื่อตาเฮาก็ตัดพี้เลย ถ้าเฮาสิเอาออก คิดว่าสิเอาออก กระถางยังบ่ได้ครับ กระถางปั่นมือเป็นจังซี่เลยครับ อาจสิบ่ได้ความรู้อะไรมากมายครับ ตัวยังน้อยอยู่ครับ อาจสิปล่อยซะก่อนครับ มันเฝ้าตัด มันสิแกนครับ ตัวนี้ต้องตัดได้แล้วครับ <laughs> ฮากลงไตมาแล้วครับ ขออนุญาตใช้มือที่สามครับ มาเบิ่งไม้ริมรั้วเขาเนี่ยครับ ไม้กระถางเฮ็ดทรงไปเรื่อยครับ เป็นทรงบัณฑิต ทรงตามใจไม้ครับ ไม้มาอย่างใดก็จั่งซั้นล่ะครับ ก็จะปล่อยไว้ก่อนครับ เอาเนาะครับ สิถึงโพด เดี๋ยวผมขอ บ่ได้มีขาตั้งกล้องข้ามมาครับ เอาส่ำนี้แหละ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ